สวัสดีครับอยู่กับผมพี่เลเจอร์นะคลิปนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์นะฮะ ในเกม Special Force Group ทู นะฮะ แต่ผมไม่ได้เล่นมานานละเออผมกด ทุกคนฮะดูสกอร์ดิออนไลน์หมื่นสี่กว่าตัวผมเล่นเป็นปี เอาละผมเข้ามาเล่นก่อนนะฮะตะกี้ดับนิดหน่อย สายอะไรมันหลุดก็ไม่รู้ แล้วก็กดเข้าไปที่ออนไลน์ก่อน แล้วจากนั้นก็ ผมไม่หาเซิร์ฟละ ผมสร้างห้องเอาเองเลยดีกว่า เซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ฮะเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ มีบอทให้ด้วยฮะ เออแปลกแฮะมีบอทด้วยอ่ะเล่นเลย กดเอาตัวไหนดีเอากดแล้วกัน เออแล้วก็ซื้ออาวุธซื้อทุกอย่างที่ซื้อได้ แต่ซื้อความตายไม่ได้ ความตายมันฟรี อ๋อ อ๋อมาแล้วมาแล้วนี่คือบอทนะฮะเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์มีบอทไม่น่าเชื่อ มันก็ปกติปะวะ ผมเคยเห็นนะ เวลาคนแบบคนออกจากห้องไปใช่ไหมเขาจะใส่บอทเข้ามาเพื่อให้ผู้เล่นเต็มตลอดเวลานะฮะ อ่ะยิงยิงเอ้าเบอ๋อคือตะกี้กูโดนยิงเอ้ยกูพูดผิด ตะกี้ กูยิงหัวได้ไงวะ เออรอรอบต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคคราวนี้หาซื้ออาวุธที่มันดีๆหน่อยเอาลูกซองก็แล้วกันเอา ซูเปอร์มาเลยอะลูกซองอันเนี้ย อืมอยู่อ้าวอยู่นั่นไง ไก่ตัวตั้ง เล่นไก่นะฮะไม่ได้เล่นมานาน เป็นเดือนนั่นแหละที่ไม่ได้เล่นเกมเนี้ย ทุกคนน่าจะไม่รู้นะฮะว่าผมหายไปไหน ที่ผมมาเล่นเกมนี้นานเป็นเดือนก็เพราะว่าผมนั่งปั่นคิวฮะ นั่งปั่นคิวทั้งเดือนจนหมื่นสี่ฮะอ่าตอนนี้ยิงไปก่อนไอ้ช้าโอ้โหยิงโคตรยากเลยตะกี้เนี่ย เอา ปั้ง มาแอบทำทำสากอะไรตรงนี้นะพวกคนเขายิงกันสะบั้นหันแหลกเอ้ยแหลกแหลกรอก่อน โอเค หาของก่อนตอนนี้เอาเป็น เอส เอ็ม จี บ้างเอาเป็น ยู ซี คู่แล้วกันมัน อู ซี เปล่าวะ เออก็เรียกไปงั้นแหละน่าจะจริงแหละ ยิงก่อนยิงไอ้วูฟไอ้หมาป่าแล้วก็อุ้ยเหี้ยพ่อมึงไอ้ซัด โอ้ยนี่ขนาดผมปรับบอทง่ายสุดนะแม่งมันยังยิงผมแรงอ่ะสี่สิบนู่นนะตะกี้เนี่ย โอ้โหมึงโหดจังวะบอทตัวนี้ ผมบอกเลย ถ้าเกิดคุณปรับยากสุดอ่ะคุณจะไม่มีทางชนะบอทได้เลย บอทมันยิงแรงนะจะบอกให้เกมเนี้ย เป็นเกมที่ปกติมากเลยอ่ะโอเคหาต่อจะยิงอ่ะจะเก็บคิวแต่ละทีมันก็จะเฮ้ย อะไรวะตะกี้เนี่ย แวบแวบ อืมน่าจะผีแหละลองดูก่อนเดี๋ยวขอลองขว้างโมโลทอฟไปเช็คดูก่อนนะฮะ เอาเฮ้ยโดนด้วยเฮ้ยผีจริงด้วยว่ะผีมุสตาฟาชาร์กฉลามโอเค นี่ไอ้บอทโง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 ่ บอทมันก็โง่อยู่หรือเปล่าวะโอเคเอาเป็นอะไรดีวะเอาเป็นอัพมาก็แล้วกัน อืมเฮ้ยบอทมาแล้ว เซิร์ฟเวอร์ออนไลน์มีบอทถ้าเกมนี้อ่ายิงยิงหมาป่าหมาป่าอ่าแล้วก็ มันพ่อมึงเห่าหาพ่อมึงเหรอหมาขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยครับผมเป็นคนพูดคำหยาบแรงมาก เอาล่ะ เฮ้ย โอ้ขอโทษทีครับผมไก่ผมไม่ได้เล่นนานไงหลังจากที่ผมปั้นคิวเสร็จผมก็ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ เออโอเคยิงหมาป่าหมามึงจะร้องหาพ่อมึงเหรอเอา hunter ฮะสำหรับคำหยาบนะฮะผมด่าด่าบันเทิงนะไม่ได้ด่าจริงนะถ้าด่าจริงแล้วผมคงคงโดนแบนแล้วล่ะ พูดแรงหน่อย นะมีแอบอีกละเออขว้างโมโลทอฟใส่เข้าไปตายเปล่าไม่รู้เออแต่ว่ามันคงต้องตายอีกไม่นานโอเคจริงด้วยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ